Hello สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนาย My Trip นะครับวันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบหก นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงไป รับชมกันเลย ผมนะเออวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับเนื่องจากที่ Minecraft โลกแห่ง monster ของเรานะครับได้ทำการจากลาเราไปแล้ว น่าสงสาร โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมา เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่าเรานะครับจะเป็นมนุษย์ถ้ำหนึ่งวันนะครับผมนะเราจะเป็น แบบสร้างบ้านอยู่ในถ้ำนะครับผม มันเป็นแบบ บ้านบ้านชั่วคราวนะบ้านชั่วคราว ชั่วคราวแบบ โอเคนะครับผม ก็ต้องตัดไม้ไปเยอะๆนะครับแล้วก็หาพวกถ้ำนะครับผมนะ ถ้าเกิดเจอถ้ำก็ ก็ดีนะครับผมก็จะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะครับเป็นบ้านชั่วคราว โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง แบบการตกแต่งบ้านดีกว่าเดี๋ยวผมคิดว่าจะเอา อี พี เนี้ยเป็น อี พี สร้างบ้านแล้วเอาอีก อี พี นึงเป็น อี พี ตกแต่งบ้านอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งในความคิดเห็นผมนะ หรือท่านผู้ชมอยากให้ทำ อี พี สร้างบ้านกับ อี พี ตกแต่งบ้านมาอยู่ อี พี รวมกันเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมนะ โอเคโอเค แต่ผมว่าผมจะไปเอาดอกไม้ไปตกแต่งบ้านนะครับผมนะ โอเคก็ขุดไปแบบนี้เลยนะครับขุดไปเรื่อยๆครับผมนะ แบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็ขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าผมจะสร้าง นาในถ้ำด้วยเออแบบนี้มันค่อย น่าสนใจขึ้นมานิดหน่อยนะครับ โอเค ก็จังหวะนี้นะครับก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามือเราจะหักปะเปื้อนนะครับผม <laughs> โอเค เพราะว่าผมจะสร้างบ้านไม่ไกลจากนี้นะครับผม เพราะว่า ถ้าเราสร้างบ้านไกลๆเนี่ยแล้วตรงนี้มันมีน้ำอ่ะ มันจะทำให้เราขาดน้ำนะครับนี่เราจะเอาน้ำไปทำเศรษฐกิจ พอเพียงของเราไม่ได้ นะครับผม โอเค ได้ขวานมาแล้ว มาเดี๋ยวเราไปตัดไม้อย่างเมามันนะครับ โอเค ก็ผมว่า ตัดไม้ประมาณนี้ก็ได้แล้วมั้ง เอ้ยเดี๋ยวตัดอีกสองสามต้นดีกว่า แล้วค่อยพอ นะครับผม โอเค จังหวะนี้ก็ตัดไปเรื่อยๆเลยนะ เออท่านผู้ชม ผมว่าถ้าผมไปฟาร์ม skeleton เนี่ย แล้วก็เอามาให้หมาพวกนี้ เดี๋ยวผมจะได้สหายใหม่ร่วมชาตินะครับผมนะ ก็จังหวะนี้นะครับก็หาถ้ำเอ้ย เจอถ้ำแล้วนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำแบบบ้านชั่วคราวไว้ในนี้นะครับผม แต่มันไม่ใช่ถ้ำนี่หว่า มัน มันคือถ้ำนั่นแหละ แต่ว่ามัน มันเป็น มันคือถ้ำที่มันไม่ใช่ถ้ำอ่ะ เฮ้ย เอาตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ปิ๊บ เดี๋ยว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  ชะแมปโอ้เฮ้ย มี creeper โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ระเบิดมาดิ เออ อย่างนั้นแหละ โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะสร้าง บ้านในนี้เลย ซึ่งตกแต่งบ้านน่ะ ผมจะแยกมาอีก อี พี นึงนะครับ อี พี นี้มันเป็น อี พี ตก แบบ เป็น อี พี สร้างบ้านนะครับผม สร้างบ้านแบบเดียวๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างเตาเผานะครับ สร้างได้ เอาเตาเผามาไว้ตรงนี้ แล้วก็ ปึ๊บ โอเค ว้าว สว่างจด สว่างจัดจ้า ไร้ล่าไร้ร่องรอย คำคมบาดใจ เกงในบัดตูด โอเคนะครับผม ปึ๊บ โอเค เราก็ได้หินมาประมาณนี้แล้วนะครับผม อ่า เอา โอเค เดี๋ยวเอาถ่าน ยื้อไว้ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะสร้างอุปกรณ์ที่ มัน มีความเสา โอเค เดี๋ยวเราสร้างเตาผิงไฟไว้ ตรงข้างล่างนี้ดีกว่า อ่า โอเคนะครับ สำหรับบ้านเรา อู้ น่าอยู่นะเนี่ย บ้านแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอา สร้างฐานเลยนะครับ แล้วก็จุดทอชไว้ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ ตรง ตรงนี้อีก ปึ๊บ เอ๊ะ ติดข้างล่างด้วยไหมโอเค เดี๋ยวติดข้างล่างด้วยดีกว่า เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยม ไม่แคปผมนะ เฮ้ย ตรงนี้ก็จุดทอดได้ เยี่ยม เฮ้ย เจอฐานด้วย ว้าว ฐานนี้นี่มันสุดยอดไปเลยนะครับผมนะ โอเค โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็ ก็คลิปหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะ จะทำคลิปแยกตกแต่งบ้านนะครับผมนะ แล้วก็จะมาตกแต่งไอ้ข้างบนตรงนู้นด้วยนะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า จุ๊บ